ครับวันนี้ก็มาดูเชฟใหญ่นะครับ ทำแกงส้มนะครับ อันนี้ก็ได้ผักบุ้งนะครับมาจากบ้านนะครับ นครสวรรค์นะครับ
อืม
อันนี้ใส่ใส่อะไรบ้างแม่เนี่ย
ก็ใส่ปลาต้มปลาแล้วก็ ปลาร้า
ครับอันนี้ก็
มะขามเปียกอะไร
ถ้าเราไม่มีปลานะครับ เราก็จะใส่
ปลากระป๋องก็ได้
ปลากระป๋องแทนนะครับ เพราะว่าแกงส้มเนี่ย ถ้าถ้าหาปลาไม่ได้ก็ง่ายที่สุดก็คือนะครับ ก็ใช้ปลากระป๋องแทนนะครับ ตัวนี้ก็กินเพื่อระบายนะครับ แล้วก็ในส่วนของผักบุ้งเนี่ย ประโยชน์ของผักบุ้งนะครับ มีวิตามิน เอ นะครับ ในในการช่วยนะครับบำรุงในส่วนของสายตานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอาหารนะครับดั้งเดิมตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ที่คนเฒ่าคนแก่ชอบกินนะครับ เพราะว่าตัวนี้กินง่ายนะครับ แล้วก็คอเลสเตอรอลไม่มีนะครับ แล้วก็บำรุงในส่วนของสายตานะครับ คนสมัยก่อนก็เลยนิยมทานกันเยอะนะครับ ในส่วนของแกงส้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภาคกลางนะครับ ตอนบนภาคเหนือนะครับ ที่ชอบกินนะครับ แกงส้มนะครับ โดยก็จะตัดรสชาติให้เปรี้ยวนะครับ โดยใช้มะขามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ